ไปเลยไปเลยตกปลาอยู่ไปที่อื่นเลย ไป หรือจะเอาหรือจะเอา ฮะวันนี้อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะเว้ย เฮ้ยน้อง พี่บอกไปคนแล้วนะ บอกว่าอย่าพายมาทางนี้พี่บอกไปคนแล้วนะพี่ตกปลาอยู่ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยเอาเร็วเร็วเร็ววัดเลยเพื่อนวัดเลยย่อกระบะย่อกระบะเออวู้เอาแล้วบ่เฮ้ยเอาแล้วบ่เฮ้ย ย่อกระเพื่อนย่อกระเพื่อนย่อกะ ย่อกะโอ้โห วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและทะลึ่งเด็กและเยาวชนที่เข้ามาดูควรมีผู้ปกครองร่วมแนะนำในการรับชมและร่วมฮาไปด้วยกันการดื่มสุราทำให้เมาและขาดสติควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสวัสดีครับ อ่ะพอกันอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาลงเหยื่อสดนะครับล่าชะโดกันเหมือนเดิมนะครับหมายเดิมเลยนะครับจากข้าวที่แล้วก็ได้ตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งสี่โลกว่าๆนะครับนะเดี๋ยวมาติดตามเราชมกันอีกนะครับคลิปนี้นะครับผมว่าจะหาตัวใหญ่มาฝากพี่น้องได้บ่เนาะมากับน้าแม่นะเกา นะครับเนาะจากคลิปที่แล้วก็ใส่เหยื่ออกไก่ชุบเลือดนะครับปลาไหลไม่กินเลย นะครับแต่ทริปก่อนๆอ่ะปลาไหลเคยเคยกินเคยลากไปละนะครับแล้วก็เป็นปลาอีปอกนะครับเท่าแขนนะครับแล้วก็รุดไปนะครับแต่ส่วนมากจะกินดีที่สุดก็คืออกไก่ชุบเลือดนะครับเนาะหมายกวานพะเยานี่นะครับ อ่ะเดี๋ยว เตรียมของเตรียมสัมภาระนะครับผมวางเบ็ดวาง เหยื่อกันให้เรียบร้อยนะครับเนาะติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับจะมีอย่างมาฝากพี่น้องนะครับเนาะไปติดตามครับพี่น้อง อ่ะ ก่อนอื่นอันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องอ่อยก่อนนะครับโดยการ แบ่งเลือดนะครับใส่ถุง นะครับจากข้าวที่แล้วโอ้โอ้ยหาดักๆเลือด <laughs> เลือดหกเลยโอ้ยเนาะ จากข้าวที่แล้วนะครับที่ผมอ่อย นะครับเนาะโดยการ ทิ้งนะครับถุงเลือดลงไปในน้ำนะครับอ่ะอันนี้ผมขออภัยนะครับเนาะเป็นการ เอ่อทำไรเอ่ออย่างก็ธรรมชาติบอกอืมก็มีคนโลกสวยเข้ามา ก็ว่าผมอยู่นะครับซุ่มนี้มันซุ่มโซลอครับพี่น้องครับบอกไงเรื่องเล็กๆน้อยๆจะอ่อนไหวอ่อนโยนแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ละ โอ้ยภาษาสมิงซื่อ นะครับสิเป็นสีตายเข้าไปด่าผมในคอมเมนต์นะครับ โซลอหลายซุ่มนี่ผมเอื้อนว่าซุ่มโซลอวันซุ่มโลกสวยดอกเอื้อนว่าซุ่มโซลอ นะครับเนาะ อ่อนไหวอ่อนโยนตัวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องบ่เป็นเรื่องนี่ นะครับ โลกสวยครับต่อไปมัน สงสัยเห็นหมดกำลังสิตายคือสิมันไปปั๊มหัวใจให้มันฟื้นพุ่นละบ่ซุ่มนี่ <laughs> แต่เรื่องเป็นเรื่องเรื่องที่เป็นประโยชน์นะบ่ไปเฮ็ดครับ ไปหาว่าให้แต่คนอื่นซุ่มนี่นะ บ่เป็นแต่สแตกดอกซุ่มนี่นะ หูอยู่เฟซนะเฟซนี่ยังของเขาไปเบิ่งแล้วหน้าคือจังอันปลาดุกถือย่างนี่ <laughs> โอ้ย อ่ะสั่งมันครับพี่น้องครับอย่าไปสนใจเอาดอกซุ่มนี่นะครับผมให้กำลังใจกับบ่ให้มาติมาด่าอย่างเดียวบอกว่าผมบ่ อิหยังก็บ่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นว่าซั่น รับฟังครับพี่น้องครับรับฟังอยู่แต่ แต่เขามาติดตามเขามาติดตามอีหยังเขามาติดตามมีแต่ติครับบ่ชม มีแต่ติอย่างเดียว นะครับผมก็ จักสิว่าจังได๋ดอกของซุ่มนี่นะครับเนาะเอ้ากะสร้างมันครับผมเตะออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมรับฟังยินดีรับฟังทุก นะครับ คำติชมนะครับเนาะให้กำลังใจนะครับพร้อมที่จะปรับปรุงแต่คุณมาติอย่างเดียวนะครับ บ่เอาครับพี่น้องครับคนซุ่มนี่มีแต่ติ ตีอย่างเดียว บ่เฮ็ดหยัง กับบ่เอาคือกันคนจังสี่ครับพี่น้องครับโอเค บ่เสียเวลา กับคนอันเอียงก็เขาเอิ้นซุ่มสลอ <laughs> เอ้าใส่เลือดแบบนี้แล้วก็นะครับแล้วก็มัดปากถุงนี่ อ่ามัดปากถุงแบบนี้นะครับมัดให้แน่นเลย นะครับแล้วก็มัดให้พอง มัดให้พองนะครับเพื่อที่จะ เอียงครับ นี่ เอาแมนถือให้กูหน่อย ช่วยกูด้วยมึงอย่าหายใจทิ้งเฉยๆ <laughs> แล้วก็แบบนี้ครับนี่ ใช้ตะขอคมระบวยนะครับที่เราจะตกนั่นแหละเกี่ยวเลยครับเกี่ยวถุงพลาสติกเลยเกี่ยวตรงหัวที่เรามัดนี่ นี่ เกี่ยวเลยครับ อืมเกี่ยวหยากไหนจักหน่อย อ่านี่ นี่แบบนี้เลยแล้วก็ตีลงไปนะครับ พอตีลงไปเสร็จปุ๊บเราก็ดึงขึ้นมาเก็บได้นะครับเนาะเอาอย่าด่ามาอย่าโลกสวยหลายบัดนี้กูเฮ็ดให้มึงแล้วบักภาคมึงเฮ้ย นี่เก็บถุงใส่ขยะ อ่ะเสร็จแล้วเขาก็นะครับปาด นะครับ อกไก่นะครับลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ฮะอย่าอย่าอย่าบางเกินไปนะครับถ้าบางเกินไปมันจะร่วนนะครับเนาะเพราะว่าเนื้อไก่มันเป็นเนื้อที่อ่าค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วก็ร่วนนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องบางเกินไปนะครับเอาเอาชิ้นที่งามๆนะครับบ่หนาเกินไป นะครับเนาะแล้วก็ไปแช่เลือดนะครับเนาะแช่เลือดหมูเลือดควายเลือดวัว ก็ได้นะครับเลือดปลาไหลก็ได้นะครับขอให้เป็นเลือดที่คาวๆนะครับเนาะเลือดไก่ก็ได้นะครับอย่างเลือดที่มันคาวๆนะครับ เลือดข้นบ่ได้ <laughs> เอาโอเคนะครับมื้อนี้เอาเลือดหมูมานะครับเนาะได้เลือดหมูมากอะเอาเดี๋ยวไปแช่เลือดหมูแล้วก็เจียวนะครับชิ้นพอประมาณพอสมควรแล้วก็ตีลงไปเลยโอเคพี่น้องครับลงเหยื่อกันเรียบร้อยแล้วสี่หลังนะครับ แล้วก็เขาจะปล่อยนะครับฟรีเลยนะครับ ปล่อยฟรี spool นะครับฟรีหนาลอกเลยนะครับปล่อยฟรีก็คือว่าปล่อยแบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับพี่น้องครับ <laughs> เวลาปลากินนะครับมันก็จะได้บอ สะดุดนะครับเนาะถ้าสะดุดแล้วปลาจะคายเหยื่อนะครับปล่อยฟรี spool เลย นี่นะครับเปิดหนาลอกเลย นะครับเนาะทุกหลัง นะครับปล่อยหมดเลย นะครับเนาะเอาเบิ้งสายไหลเอาครับพี่น้องครับขั้นปลากินนะครับเนาะ หมายเก่าหมายเดิม จะเพิ่มเติมมาคือตัวใหญ่ไหมเดี๋ยวติดตามครับพี่น้อง ไปเลยไปเลยตกปลาอยู่ไปที่อื่นเลย ไป หรือจะเอาหรือจะเอา ฮะวันนี้อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะเว้ย <laughs> นาวอน <laughs> นาวอนมาแล้วนะครับพายเรือไปตีปลา นะครับผมอยู่ กลางกว้านนะครับ จักได้บ่ได้ดอกได้ไหม โอ้ฝีมืออ่ะมามาขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาอย่าไปฝืน คนเราอ่ะ ฮะน้องครับตอนนี้ นาวอนกับซื้อนะครับ โอ้โหยังสดเลยครับพี่น้องครับไอ้ตากล้องมันเข้ามาใกล้ นี่โอ้ยพี่น้องเลย เดี๋ยวจะทำกับข้าวกินครับมานี่กับน้าแม่นกับยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยพอดีน้าว่อนนะครับซื้อเนื้อมาแล้วนะครับตกป่ามาแต่ได้เนื้อมาครับน้าว่อน <laughs> ดูน้าว่อนอยู่ข้างหลังแพนไปดูดิ
แน่นอนครับแน่นอน
<laughs>
ตกปลาแต่ได้เนื้อ ใครทำได้
นะ นะครับผม อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจะเฮ็ดก้อยก้อยเนื้อนะครับเนาะหรือตั้งเหนือกับห้องซาจีนคือเก่าไปไสขาดบ่ได้ครับ เนื้อนี่นะครับเนาะ ดีงัวคั่วลุงเด่นเขาได้ครับตอนนี้ <laughs> ลุงเด่นผ่านมาพะเยากับทักทายหากันเลยคงที่รีบมีธุระเฝ้ากันเลยบ่ได้แวะหากันนะครับเนาะกับครัวบรรทุกกับลุงเด่นนะครับจังไดก็ส่งดีงัวมาให้เด้อลุงเด่นเด้อนะครับขาดดีงัวแซ่บๆขมๆนะครับอ้าวโอเครอสักครู่นึงเลยเดี๋ยวจะทำซาจีนกินข้าวกันครับพี่น้องครับ เฮ้ยน้อง พี่บอกไปคนแล้วนะ บอกว่าอย่าพายมาทางนี้พี่บอกไปคนแล้วนะพี่ตกปลาอยู่ไม่เห็นเหรอ รีบไปเลยนะรีบไปเลยนะ <laughs> นั่นนั่นมาแล้วนั่นนั่น ได้เปล่า ได้ไหม อะไรนะ ไม่ได้ มารีบขึ้นมารีบขึ้นมามาแล้วนะครับขึ้นบกมาแล้วได้
โอ้ยเอาแทบไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โหได้ปลาเว้ย เฮ้ยแกะให้ดูดิ
อย่านะเดี๋ยวมันกัดมันกัด
เป็นอยู่ไหม ไม่ไม่เป็นกระเทยอยู่ไหมเราอะ
กินยาหายแล้ว
โอ้ โห
แน่นอนไหม
เฮ้ยเข้าท่าเว้ย
นี่ตัวสองโลไปแล้วปะ
เออไอตัวนี้เกือบสามโลเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้สอง สองอัพอันนี้สามแน่
อือหือเข้าท่าเว้ยตะขอคมระบวยใช่ไหม
แน่นอนแน่นอน
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอายกยกขึ้นดิ นี่ นันสุดยอดนี่ระดับ ซี อี โอ นะครับบริษัทรถแห่งหนึ่งนะครับผม ใช่ไหม
ซี โอ นี้น้ำปลาหรือไง
ใช่ใช่ใช่ โอ้ แจ๋ว มาได้ปลาแล้วก็กินซาจีน
กลับบ้าน
อืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปากเขาให้โอ้โหไม่อยู่อยู่ไหม โอ้โห โอ้โหเอาเอาอกไก่กูไปกิน โอ้โห โอ้โห ตัวแรกเอาบอลแล้วพี่น้องครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยคือบ่ได้ป่านะครับเอาเหยื่อไปกินว้าวขึ้นขึ้นพุ่นนะ ขึ้นพุ่นเลย โอ้โหสงสัยแต่โตบ่ไงครับ ถ้าโตไงติดแล้ว เฮ้ยเสียดาย
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม อ่ะเรียบร้อยครับซาจีนโอ้ยเนาะ กินแต่แซ่บคัก
ใช้มือไม่ไม่สะใจ
ปลากินไปตัวเดียวยังไม่ได้เพื่อนะครับคนกินก่อนละ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
พี่น้องเดินในเท้า
นี่พี่น้องไง อืม เดี๋ยวก่อน ขอจากตอนก่อน <laughs> สองตอนก็ได้ อืม อืมเอา กินเขากินซาจีน กินยาแก้เอาไปพร้อม รุ่นปลาไปพร้อมครับพี่น้องครับ ได้บ่ได้จึงเขาว่ากันเนาะ แซ่บปะแซ่บ อีนี่
แจ๋ว
อ๋อโถพี่น้องเอ้ยได้หาบได้ค้อนขึ้นเอา โอ้ยังตามีสิบ สิบห้าโลครับนี่ เศร้าครับ
เศร้าโลครับ
เป็นเศร้าโลโอ้เพิ่น
ปลานิ่นฟังครับ
อัน เนี่ยครับ เพิ่นอดแหครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ นี่จะโตงามพี่น้องโตเป็นสองโลก็มี
เผาครับ นี่นี่นี่ตายยัง ตายแล้วครับ
ตายแล้ว
ตาคุณครับ
สองโลก็มีตัวละเครื่องโลเอาตัวละโลก็มีครับ
อ๋อ
ว้าโตก็ได้หลายนะครับ โอ้ทอดแหนี่เอาน้ำมันยังทอดครับนี่เบนซินหรือว่าดีเซลครับ <laughs> ทอดแหครับพี่น้องครับโอ้ย ไปทิ้งเบ็ดไป ยืมแหลุงนะ โอ้สุดยอดโคตรมาเลยครับนี่ อันนี้เอาไปส่งตลาดวะครับลุง อืมอ่าโอเคครับขอบคุณครับผมโอ้ยพี่น้องเอ้ย จอกไหลมากครับผมก็เลยใส่วิธีเนี่ยครับเอาปลายขั้นจุ่มลงน้ำกูนะ ให้สายมันอยู่กับพื้นครับ มันจะได้บ่พัดไปเนาะครับเนาะ แต่ก็เปิดหน้าลอกก็เอานะครับเปิดหน้าลอกไว้นะครับ โอ้ยเนาะอุปสรรคหลายครับพวกนี้ หลายคักอีดีพุ่นนะจักมันสิเมดตอนใดครับพุ่นนะอยู่ข้างในอีก โอ้ยเนาะ เอาบ่เป็นหยังครับกินยาแก้แอลไปเรื่อยๆ <laughs> เฮ้ยพี่น้องครับใหญ่ไม้แล้วครับบ่ไหวครับไม้นั่นอู้ปลาขึ้นปลาขึ้นพุ่นนะครับพี่น้องครับ ลงเหยื่อเสร็จแป๊บเดียวครับขึ้นเลย โอ้โหมันบ่ไหวนะครับเพราะว่าไอ้จอกนะครับพี่น้องครับ จอกมันไหลมากครับ ตั้งเหนือของห้องกะกะวอกะ กะวอ จอกนะครับ ง่ายไหมแล้วนะครับเนาะอีกหมายหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่ะลงเหยื่อเสร็จเมื่อกี้นี้แล้วนะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปนะครับเนาะ
เร็ว
เฮ้ยเอาเร็วเร็วเร็ว
อยู่อยู่อยู่
วัดเลยเพื่อนวัดเลยย่อเข้ามาย่อเข้ามาเออวู้เอาแล้วบ่เฮ้ยเอาแล้วบ่เฮ้ย
เอาละเน่งนิดหน่อย
ได้บ่ อยู่บ่ เออบาท เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
เรือมา
กูนึกว่ามึงสิบ่ได้ป่ามักแม่นขอขอมาก่อ เอ้ยได้อยู่เว้ย ตักตักบ้าเลย
ทำไม
ตัวแค่นี้โอ้ย โอ้โห ไอ้ยะ นี่เล่นยิงก็ปลาสี่ซ่าห้าโล โอ้โหได้อยู่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอ้โหแจม มันเพิ่งรู้เหยื่อไว้เพื่อน รอไปประมาณสี่ชั่วโมง ฮะ ใน ตัวเกือบสองโลนะครับเนาะ โอ้โห นี่กัดอะไรกัดอะไร
เก็ดเหยื่ออกไก่ตะขอคมระบวย
ขนาด
ขนาดซีโอ
ยี่ฝากกูด้วยครับผม
แก้ว
แก้ว
ทอดก่อนดีไหม อือฮะ
<laughs> ตอนนี้ก็นั่นๆนะครับเอาปลาดุกมาให้นะครับเนาะ ใส่นี่ก็ประมาณสองนิ้วครับตัวประมาณสองนิ้ว เอ่อประมาณหกเจ็ดหกเจ็ดแปดตัวโล เนาะ แค่สองนิ้วเออเนี่ย
เออนี่โอเค
เออ
อันนี้ไม่โอเค
ไม่โอเค <laughs> นะครับใช้ตะขอสามโอนะครับเนาะ นะครับตีเหยื่อลงไปเกี่ยวสองตะขอนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวลองเบิ่งครับพี่น้องครับจากหลัง
เออกล้ามเออน้ำใจเนาะ อืมเออกับผู้แดงนี่มันนั่งกิน
เอาหมอ
เอ๊ะ
เฮ้ ย โอ้โหโอ้โหฟองขึ้นเลยอ่ะ
อุ้ยอ่อนอ่อน
กำลังจะจับกล้องไม่ถ่ายแล้วเด้อ
อ่อน
โอ้โห กูไปไม่หนี เดี๋ยวดิ
ทำไมวะ
นี่ไง
อันนี้ปลาดุกใช่ไหม
เออวัดเลยวัดเลยเร็วเร็วอย่าอย่าไปช้าดิวัดเลยวัด
เอา
อ๋อวัด
วัด วัด โอ้เออเออ เออนั่นแหละเพื่อนโอ้โหเห็นไหมเล่า กูบอกแล้วกูสัญญากูจะให้มึงเยอะ อือหือ
กูว่าแล้ว ได้แต่ปลาดุก
ฮะใหญ่ไหม โอ้โหปลาดุกปลาดุกซิ่ง ได้ผล ปีน่ะไอ้ยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปละลานเบ็ดคันอื่น อือหือ
ตัวเล็กกว่านี้อีกเฮีย
แม่งขนาดขนาดมึงไม่ปิดหน้าลอกเนาะ โอ้โหปลาดุกซิ่งนี่ครับพี่น้องครับ สองขอนะครับนี่
ตัวแค่นี้เองกี่ปลาดุก
เอ๊ะอยู่ไหนเอออยู่นี่นี่สองขอนะครับขอหนึ่งอยู่ในปากอีกขอหนึ่งอยู่ข้างนอกอ่า ได้อยู่ได้อยู่เออปลาดุกซิ่ง
หัวใจนวดกิ้งไปแบบนี้
ขอบคุณขอบคุณนานๆขอบคุณนานๆนี่เอาปลาดุกมาให้เฮ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย
การลอกก็วัด
ได้อยู่ตัวที่สองได้อยู่ปลาดุกซิ่งครับพี่น้องครับ ไอ้ <laughs> เอาเดี๋ยวให้น้าแม่นเป็นพระเอกมึงนี่เยอะเยอะตลอดเลย ฮะมึงชอบเยอะไม่ใช่เหรอ
บอบอ
อืมแมนมึงพูดความจริงกับกู
เอานี่มา
เอาอะไร
ปวด
ถุงยาง มึงไม่เล่นกับกูเลยอะ
เทละเทละ
เกี่ยว
เก้ผมบอกแล้ว
โอ้พี่น้องเฮ้ย
มาครับ
นี่ไอ้เพิ่นแบ่งป่าหมอช่างเหยียบให้ครับสวมงามมากเลย
ครับ หม้อตาลครับ
โอ้ตัวซ้ำฝ่ามือพุ่นนะ พุ่นนะฝ่ามืออีหลีเนี่ย อืมขอบคุณไอ้ไอ้ขอบคุณไอ้หลายๆครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อโอ้คนพะเยานี่น้ำใจงามเนาะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผาเกลือเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้แบ่งไฮไลท์ดีครับ ไปดิเอาดิ
ดิ้นแล้ว
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนสายไม่วิ่ง
นิดนึง
โอ้โหวางแล้ว มันวางแล้ว วางแล้วกูว่าแล้ว คาบเล่นเฉยๆอ่ะ
กอเข้ามานี่หน่อยกอเข้ามานี่หน่อย
เฮ้ยย่อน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 สายให้มัน โอ้โห แม่เอ้ย สงสัยตัวเล็กว่ะคาบเล่นเฉยๆนะปล่อยไม่เป็นไรปล่อยมัน ยอกกับเพื่อนยอกกับเพื่อนยอกกะ ยอกกะโอ้โห อุ้ยเฮ้ย โอ้โหดู
หลุดเหี้ยเลย
เอ้าโอ้มานี่เลยมานี่เลย ยังยังไม่หลุดเฮ้ยลอกออกไหมลอกออกไหม เช็คลอกด้วยเช็คลอกด้วยเฮ้ยเฮ้ย เช็คลอกด้วย
มึงให้กูเช็คยังไงเนี่ย
ไม่ไม่เช็คลอกไอ้หน้าลอกมันออกไหมดึงออกได้ไหม
โอ้ยอันนี้หาย โอ้
ขาดเลยมึง
ไม่ขาด อันนี้มันหาย โอ้ แม่งเลย
อะไรหาย
จุกหาย
จุกหายบ้าอะไรมันเป็นอย่างนั้น มึงนี่
มันกำลังยัดอยู่เนี่ย
เงี้ยเงี้ยอะไร มึงอะมึงมึงเมาแดดแล้ว
โอ้โห แม่งเอ
กูบอกแล้วมึงอย่าไป้ตากแดด
ย
เนี่ย
ตัวใหญ่นะ
เนี่ย
ตัวนี้ตัวพี่
ไม่ใช่อันนั้นเป็นปลาดุก เนี่ยมันก็ออกเนี่ยมึงไปปิดแน่นเกิน้
โอ ยแม่งเอ้ย
ใหญ่เลยเหรอ
อืม
เข้าหามึงไหม
เออ ใหญ่กว่าหำนิดนึง
เหี้ย โอ้
ใหญ่กว่าหำกูนิดนึง
หลายตัวเลยนะหลุดเนี่ย
ฮะใหญ่กว่าหำกูนิดนึงนิดนึงล้วน
โอ้โหมันมาถึงนี่แล้วอะ
โอ้
นะครับพี่น้องครับเดี๋ยว ลำลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้ก็ได้ได้ปลากี่ตัวสองตัว
สองตัว
นะครับลำลากันด้วยกัน <laughs> กินปลาหมอทางเหยียบนะครับหรือว่าปากกาบ้านเฮานั่นเอง เอาเนาะ กินกินอยู่แต่ไอ้แม่มันอ่อนไง อืมมันอ่อนเอง
ออนออนออน
บ้าไปกูกูไม่อ่อนนะกูกินปลาสะปลาสะโดเปิบ
อืม นอกจากมึงอ่อนแล้วตอนนี้เริ่มอ่อนแล้วเนี่ยเริ่มอ่อนแล้วเนี่ย
เอออ่อนอ่อนแล้ว นี่อ่อนนานแล้ว
อ่ะนี่ก็ขอบคุณนะครับนวอนแล้วก็น้าแมนนะครับมาร่วมทริปแล้วกันนะครับเนาะ ยังได้ก็ ไม่ได้หลายมื้อนี้นะครับ ก็อาจจะหลายสาเหตุนะครับท้องฟ้ามันมืดครึ้มมืดมั่วหรือว่า ไอ้จอกมันก็หลายแน่นะครับเนาะ
ด้วยบรรยากาศ
แต่ก็ปลาปลาก็กินนะไม่ไปกินนะกินเรื่อยๆอยู่นะ
กิน กิน
นะครับเนาะ เอาเดี๋ยวมื้อหน้าแก้มือกันไหมนะครับฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ช่องโลกลังกุ้งด้วยนะครับเดี๋ยว
ครับผม
แมตช์หน้าเดี๋ยวมาแก้มือกันใหม่นะครับหาผลงานให้พี่น้องได้รับชมกันใหม่นะครับเนาะ
ครับ
โอเคลำลาไปก่อนครับพี่น้องครับออกมาทุกครั้งขอทุกท่าน
ครับผม รอบลั่นคันโก
รอกลั่นคันโก่งกันทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับ
อืมปลาหมออะไรเว้ย เดี๋ยว เดี๋ยวไหม แจ๋วแจ๋วเดี๋ยวก่อน
เจ้า อะไร อะไร
อะไรนะสโลแกนสโลแกน
สโลแกนพี่แมนนะครับ
อะไรนะ เออ
โยกกระบะเออ
เออมีท่าเต้นท่าเต้นท่าเต้นด้วยตึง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 
โยกกระบะเฮ้ย ขับรถอัดหลับใน
ฮะแต่ถ้านอกใจ
ถ้ามึงนอกใจ
ฮะ
อัดหลับยาว
ยาว ว้า
ไอ้สัตว์
<laughs>